อยากทราบว่าเรื่องของฤกษ์ยามต่างๆเช่นฤกษ์แต่งงานฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ฤกษ์ออกรถ รวมถึงปีชงสีที่ถูกโฉลกว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะพระพุทธเจ้าได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้าง นะก็ พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสไว้ตรงๆแต่เคยมีพระเถระรูปหนึ่งนะ บอกไว้ว่าถ้า ความพยายามของมนุษย์เนี่ยนะ เป็นชาดกนะเป็นชาดกบอกว่าความพยายามของมนุษย์เนี่ยแม้แต่เทวดาก็ไม่สามารถทำนายผลได้ว่าจะออกหัวออกก้อยอย่างไร คือในความหมายที่ว่าถ้า มีดวงจากท้องฟ้า บอกไว้แล้วนะว่าเดี๋ยวฝ่ายหนึ่งจะรบชนะไอ้ฝ่ายรบชนะพอรู้เข้าก็เกิดความเหลิงแล้วก็ไม่เตรียมตัวให้ดีนะฝ่ายแพ้นี่ก็ นึกว่าไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วไหนๆจะต้องแพ้ก็พยายามเต็มที่ปรากฏว่าผลออกมานะฝ่ายที่เตรียมตัวนะแล้วก็ถูกทำนายว่าจะแพ้เนี่ยกลับเป็นฝ่ายชนะซะ นะ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องของฤกษ์งามยามดีนะว่าเมื่อไหร่ที่คิดดีเมื่อไหร่ที่พูดดีเมื่อไหร่ที่ทำดีเมื่อนั้นแหละเป็น ฤกษ์ ของความดีในตัวเองนะไม่ต้องไปสนใจว่า ดวงดาวมันให้จังหวะให้ผลหรือยังในแง่ของกรรมดีนะแต่ในแง่ของการออกหัวออกก้อยนะว่าวิบากจะให้ผลดีผลร้ายอย่างไรเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ตรัสถึงแต่ จะ พูดไว้กว้างๆนะครับ ว่าถ้าวิบากจะให้ผลเนี่ยก็ จะส่งผลให้ ตั้งชัดเจนตั้งแต่แรกเกิดเลยทีเดียวแหละว่าจะต้องมาอยู่กับพ่อแม่คู่ไหนนะจะต้องมามีภาวะที่หยาบหรือประณีตนะครับหรือว่าจะโชคดีหรือโชคร้าย คือมีชะตาอย่างไรเนี่ยถูกวางแผนไว้โดยวิบากเก่าที่ทำมาทั้งชาติในอดีตนะไม่ใช่ว่าทำแป๊บๆแล้วจะมาเกิดเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นกันนะครับคือหลายคนเข้าใจว่าทำบุญอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจะไปล้างกรรมหรือว่าไปทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นได้แบบเห็นทันตาอันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดนะมันไม่มีไอ้ที่ทำบุญปุ๊บทุกอย่างสามารถถูกแก้ถูกล้างได้เพราะอย่างบางคนเนี่ยไปทรมานนักโทษไปทรมานผู้คนไว้ทั้งชีวิตเนี่ยด้วยความสนุกสนานเสร็จแล้วเกิดมาคืออาจจะไป เวียนว่ายตายเกิดในอบายภูมิ มาไม่รู้กี่ ขุมนะกว่าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งด้วยบุญที่เคยทำไว้ก่อน ก็ คงไม่มีใคร จะคาดหมายนะว่าคนที่ทำกับคนอื่นไว้ทั้งชีวิตเนี่ยพอมา ทำดีทำสังฆทานแค่ครั้งสองครั้งหรือว่าปล่อยสัตว์ปล่อยปลาแค่ตัวสองตัวแล้วจะไปลบล้างไอ้การที่เคยทรมาน นักโทษหรือว่าทรมาน ผู้คนไว้ด้วยความสนุกสนานทั้งชาติได้นะ ก็ภาพมันไม่เสมอกัน ลองนึกเป็นภาพที่นะชั่วนาตาปีเป็น10 ปี20 ปีเนี่ยนะเอา อะไรต่อมีอะไรไปทิ่มแทงให้คนเขามีความเจ็บปวดให้เลือดสาดเสร็จแล้วนะจะมาปล่อยปลาตัวสองตัวเนี่ยมันย่อมไม่ได้น้ำหนักเดียวกันแน่นอนนะทีนี้คือถ้าพูดถึงในเรื่องฤกษ์ยามนะถ้าหากว่าเรามองเรื่องโหราศาสตร์ที่แม้แต่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยที่พระพุทธเจ้าประสูติมาเนี่ยก็มีการให้ โหราจารย์หรือว่า ผู้ที่มีความสามารถในการ พยากรณ์ลักษณะนะก็ยังมีนะที่บันทึกไว้ว่านี่เป็นลักษณะของมหาบุรุษนะที่จะต้องได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือไม่ก็เป็นพระพุทธเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะ พระโกณฑัญญะท่านเป็น เหมือนกับผู้ทำนายโง่เฮงพูดกันให้เข้าใจง่ายๆแหละผู้ทำนายโง่เฮงคนเดียวที่ฟันธงเลยว่า เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่มีทางเป็นพระเจ้ามหาจักรพรรดินะครับ อันนี้ก็คืออาจจะมาเทียบเคียงได้ว่าเรื่องฤกษ์ยามเรื่อง ของ ลักษณะ นะ รูปลักษณะรูปโฉมนมพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ย มันมีส่วนบอกว่าวิบากเก่า เคยทำไว้อย่างไรแล้วจะถูกวางแผนไว้ให้เกิดผลนะเป็นทุกข์หรือเป็นสุขประมาณใดนะจะได้มีบทบาทสำคัญในโลกนี้แค่ไหนนะก็อาจจะเรียกว่าถูกฝังไว้ใน DNA นะ คือปัจจุบันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เริ่มรู้เป็นเค้าเป็นเงาแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยถูกวางแผนไว้ใน DNA แม้กระทั่งว่าใครจะประสบอุบัติเหตุบ่อยหรือว่าใครจะต้องตายอายุประมาณไหนเนี่ยนะเขารู้แล้วว่ามันถูกวางแผนไว้ตั้งแต่ ในระดับ DNA เลยนะก่อนเกิดคือยังไม่ทันออกจากท้องมาเนี่ยนะ รู้เลยว่าจะหน้าตาดีหรือหน้าตาขี้เหร่ นี่ก็มีความพยายามจะไปผ่าตัด DNA นะ ว่ากันว่าถ้าใครสามารถทำได้เนี่ยก็จะแทบจะเป็นพระเจ้าองค์ใหม่ทีเดียวเพราะว่าไปแก้ไอ้ กระบวนการที่ถูกวางแผนไว้นะในระดับของเคมี ชั้นเล็กสุดนะครับที่ ว่ากันว่ามี ใครสักคนหนึ่งนะได้ออกแบบไว้ในพุทธศาสนาเราก็คือว่ากรรมได้ออกแบบไว้นะไว้ตั้งแต่ในระดับของ DNA เลยว่าจะได้เกิดมาเป็นอย่างไรรูปร่างหน้าตาดีแค่ไหนนะจะมีชะตาชีวิตระหกระเหินหรือว่ามั่นคงอบอุ่นเพียงใดทุกอย่างถูกวางแผนไว้เรียบร้อยทีนี้ถ้า มาพูดถึงปีชงมาพูดถึง ไอ้สีที่ถูกโฉลกอะไรต่างๆนะ ก็ อาจจะบอกได้ว่าโอเค ปีชงหมายถึงว่าปีที่โชคร้ายหรือว่าดวงมันจะกดให้ลงต่ำเนี่ยน่าจะมีจริงเพราะว่าเวลาวิบากเขาวางแผนเนี่ยเขาวางแผนไว้อย่างละเอียดนะ โดยถ้าหยาบที่สุดเนี่ยก็บอกว่าต้นชีวิตกลางชีวิตกับปลายชีวิตเนี่ยนะจะ ได้พบกับความสุขหรือความทุกข์มากกว่ากันแล้วมันก็ยังมีการแบ่งลงไปอีกว่าแต่ละปีเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะเป็นต้นชีวิตเหมือนกันแต่ละปีมีความสุขมากหรือสุขน้อยมีความทุกข์มากหรือ ทุกข์เบาเพียงใดอย่างนี้ก็ มีการซอยแบ่งไว้ชัดเจนนี้ถ้า มองในแง่ของกรรมใหม่นะที่พุทธศาสนาส่งเสริมให้เราทำความเข้าใจแล้วก็ มองเห็นค่าความสำคัญของกรรมใหม่นะก็คือไม่ว่าของเก่านะจะออกแบบไว้วางแผนไว้นะอย่าง เรียกว่าหนักหนาสาหัสสากรรจ์เพียงใดแต่ถ้าหากว่าเราสามารถสร้างสติด้วยกรรมใหม่นะทำให้ ชีวิต เปรียบเสมือนมีเกราะแก้วกำบังไม่ให้ความทุกข์เข้าถึงจิตถึงใจหรือเข้าถึงจิตถึงใจแล้วกระเด้งออกไม่อยู่นานนักไม่ครอบงำจิตใจได้นานนักอันนี้ก็จะเป็นดวงใหม่ จะเป็นของจริงนะที่สามารถพิสูจน์ได้เห็นได้ประจักษ์ใจไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่อง วิบากเก่านะไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ใดๆก็สามารถที่จะเอาชนะนะความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตทั้งปวงนะร่างกายจะมีความทุกข์อย่างไรโดนทรมานอย่างไรแต่จิตใจก็ยังมีเมตตาอยู่ยังมีความรู้สึกไม่อยากเบียดเบียนอยู่มีความรู้สึกว่า ไอ้นี่มันเป็น แค่ลักษณะที่มาประชุมประกอบกันชั่วคราวนะตามาประจวบกับรูปที่ไม่ดีหูไปประจวบกับเสียงที่ไม่น่าฟังร่างกายนะไปประจวบกับของแหลมทิ่มแทงหรือว่าของร้อนของที่มันไม่น่า สบายเนื้อสบายตัวเนี่ยนะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็เป็นแค่การประชุมประกอบกันชั่วคราวแล้วถ้าหากว่าใจไม่มีแม้กระทั่งความคิดร้ายๆนะเข้ามากระทบและครอบงำได้ใจมีอาการที่นะเป็นทรงสติรู้อยู่ว่าอะไรอะไรผ่านมาแล้วต้องผ่านไป ไม่มีแม้เศษเสี้ยวเดียวพระพุทธเจ้าตรัสเทียบนะไม่มีแม้กระทั่ง เศษดินสักก้อนเดียวที่มันจะคงอยู่ได้ถาวรนะถ้าเห็นอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ทราบอย่างนี้นั่นแหละคือฤกษ์ที่ดีที่สุดในชีวิตนะเป็นฤกษ์แห่งความเข้าใจเป็นฤกษ์แห่งปัญญาเป็นฤกษ์แห่งความสว่างเป็นฤกษ์แห่งความสุขนะอันจะนำไปสู่บรมสุขนะคือนิพพานในที่สุดนะครับ